ขึ้นปีใหม่ skin ใหม่ มันก็ต้องมา skin แรกของปีเลยนะครับ ผมบอกเลยห้าลูก สุ่มไปก่อนเลย มา มาก็เฮียเลยไอสัตว์มึงเอา มึงเอาเอฟเฟกต์รองเท้าซากุระมาทำให้กูทำมาเยอะแยะเนี่ยสามอันเลยโอ้ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆดูหนูทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสาม กับเกม Arena of เกลือ มาถึงก็มาเลยนะครับ กับ skin ใหม่ Mortos Beast Gang Royal Tiger ขึ้นปีใหม่ skin ใหม่ มันก็ต้องมา skin แรกของปีเลยนะครับ ผมบอกเลย แต่มันมาในรูปแบบการสุ่มกาชานั่นเองนะครับ โดยการที่เราจะใช้ลูกแก้วนะครับ ในการเปิดสุ่มนะครับ แต่อันนี้มันไม่ได้เป็นลูกแก้วธรรมดา แต่มันคือลูกแก้วสีทอง มันแตกต่างอะไรกับลูกแก้วธรรมดาวะ ผมถามแค่นั้นแหละ ลอตเตอรี่ เก้าร้อยเก้าสิบสาม ลูกกับลูกแก้วสีทองที่เราต้องเติม นี่คือแผนการีน่าใช่หรือไม่ เขารู้ไงว่าแบบเรามีลูกแก้วอะธรรมดาเยอะมากอยู่แล้ว เขาเลยทำลูกแก้วทองมาให้เราสุ่มแทน โอ้โห genius genius ที่สุดการีน่า เกมแดกตังผมจะเปิดสุ่มละ เอาไปก่อนเลยห้าลูก สุ่มไปก่อนเลย ห้าลูก มา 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 มาก็เฮียเลยไอสัตว์มึงเอา มึงเอาเอฟเฟกต์รองเท้าซากุระมาทำให้กูทำมาเยอะแยะเนี่ยสามอันเลยโอ้ อ๋ออย่างละหนึ่งวันด้วย โอ้นี่คือสามวันแล้วคือแบบได้สามวันเลย คือแบบมาถึงก็คือสามวันเลย สุดยอดจริงๆ จัดไปอีกเลยแล้วกัน ขอหน่อยอีกสองร้อยยี่สิบห้าคูปองฮะ โอ้มาก่อนเลยอีกสองร้อยยี่สิบห้าปองสองร้อยยี่สิบห้าปอง สวย สวยมาก สวยจริง สวยจริงๆไอ้เหี้ยเพชรแดงกับเหรียญโอ้โหสวยจริง เออไอ้พวกนี้ก็มาก็ได้นะ ไอ้ตาอัญเชิญ heroic legend เอฟเฟกต์ warp ถาวรเอฟเฟกต์สังหารถาวร แล้วก็แบบไอ้เอฟเฟกต์วิ่งถาวร แล้วก็ไอ้ฮีโร่ถาวรเนี่ย นี่หมดไปจะห้าร้อยคูปองแล้ว กูยังไม่ได้ของถาวรเลยนะเนี่ย ไปอีกสองร้อยยี่สิบห้า จัดไปอีก จัดไปอีก เอามาหน่อย skin นี้ พี่ขอแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย ใช้แลก skin สุด limited ได้แล้วเหรอ เฮ้ยอันนี้คือผมได้เหรอ เราได้แล้วใช่ปะอยู่ในหน้ากิจกรรมครับ ได้แล้วได้แล้ว กดไปตรงกิจกรรมครับผม กดไปตรงกิจกรรม โอเค หน้ารวมกิจกรรมนะ เออ หน้ารวมกิจกรรม เดี๋ยวหาก่อนแป๊บนึงนะครับ นี่นี่นี่ลูกแก้วทองอี มาแล้ววะ Mortos Beast Gang Royal Tiger ครับในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนั่นเองนะครับเป็น skin ที่ ค่อนข้างที่จะก็เท่นะจริงๆคือมันก็เท่นะกับการที่เราหมดคูปองไปนะครับผมประมาณแปดร้อยคูปองนั่นเองนะครับก็คือเรากดไปอย่างละห้าลูกนะครับทุกคนใช่ไหมเรากดไปอย่างละห้าลูกถูกต้องไหมคูปองนะครับประมาณเจ็ดร้อยคูปองนะครับที่เอกเสียไปทั้งหมดนะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าครับว่าฮีโร่มันจะเท่แค่ไหนในปี สองพันยี่สิบสาม ปีกระต่ายนี้อยากรู้จริงๆเลยว่าแบบมันจะสวยแบบโดนใจขนาดไหนนะกับการที่ต้องมานั่งสุ่มอ่ะแล้วคุณดูลูกแก้วลอตเตอรี่ผมนี่คุณดูไอดีพี่ซานเก้าร้อยลูกเก้าร้อยแต่เสือกไม่มีเฮียอะไรให้แลกแล้วแต่เขาทำลูกแก้วลูกแก้วทองมาแดกตังค์ จี เอ็ม ครับได้โปรดถ้าฟังเสียงผมอยู่ คุณเอาลูกแก้วหาอะไรก็ได้ฮีโร่อะไรก็ได้หรือ skin อะไรก็ได้มาให้ผมแลกที ใช่ไหมคุณดูลูกแก้วสีแดงแปดลูกกับลูกแก้วตรงนี้เก้าร้อยเก้าสิบสามลูก โอ้ my god มันไม่มีอะไรให้แลกแล้วนะครับ
รับสู่ ROV
วิ skin มันเท่อยู่นะทำไปเล่นไปนะ ไปเฮ้ยมันสวยอยู่นะเขาอัพเลยนำวะอัพสองอัพสอง โอ้โหมาวะกงจักเป็นดอกบัวเคลียร์ creep อย่างไวแล้วเราก็ไปเวทเลยเวทป่าครับแบบนัวๆเจอวิเลสก็แบบไม่หวัดไม่ไหวอะครับคือไม่เคยกลัวอย่างไงวิลงวิเลสอะครับเข้าใจปะเออคือผมไม่เคยกลัวอยู่แล้วครับวิเลสอะน้องๆเข้าใจปะพี่ปั่นไงแล้วพี่หมุนไงแล้วพี่ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนนะ พี่ชูมือขึ้นแล้วโบกไปมาไงเออแล้วพี่ก็เอาเลยแล้วกันนะพี่ก็เวทป่าเลยแล้วกันนะพี่ก็เวทเลยแล้วพี่ก็เอาเลย พี่เอาสุดอะเพราะว่ามันเวทป่าเราเว้ยมันเวทป่าเรา มันเวทป่าเราเชื่อกูจริงเพื่อนจริงไอยอนมาปะเนี่ยเพื่อน มาปะเนี่ยป่าป่าเราไม่มาเหรอแล้วป่าไม่มาเหรอ นี่ไงหมุนไปดิหมุนไปหมุนไป เออแล้วก็ใส่ใบไปดิใบไปแล้วก็วิ่งแล้วก็วิ่งไล่แล้วก็วิ่งไล่เลยแล้วก็ชูมือขึ้นหมุนหมุนแล้วก็ชูมือขึ้นหมุนหมุนนี่ไงแล้วก็วิ่งไล่แล้วก็ first blood ไปดิครับผมจังหวะนี้มันเกินไปหรือเปล่าวะเฮ้ย โอ้โหมาแล้ววะแล้วมาถอดพี่มาแล้ววะน้องพี่แบบเกินปุยมากแม่แล้วพี่ก็หมุนไงแล้วพี่ก็หมุนพี่ก็ชูมือขึ้นหมุนหมุนนี่แล้วพี่ก็ใส่แล้วพี่ก็ใส่นัวแค่นั้นยังยังยังแบทแมนมาใจเย็นใจเย็นนะแล้วพี่ก็ใส่นัวแล้วก็นี่ไงพี่ก็ใบไงพี่ก็แบบใบอ่ะคือเลาะน่องอ่ะโดนด่าพี่แบบเลาะน่องอ่ะน้องเบ้านะมันเวทป่าเราแล้วมันเวทป่าเราแล้ว ป่าเรามาดีป่าเราอะ ว่าไม่ทันแล้ว โอ้ไม่ทันแล้วเพื่อน ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว เฮ้ย แล้วพี่ใบนี่ไงพี่ใบเลยไงพี่วิ่งไงพี่วิ่งไล่ไงแล้วพี่ก็หวดไง เอาดาบไล่หวดอะแล้วก็สองศูนย์ไงเออพี่เอาดาบไล่หวดอะน้องเข้าใจปะ มันเวดอมแล้ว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 ใบให้ใบให้ใบให้อือ อื มมาแล้วว่ะไอเชี่ยถือว่าเป็น skin ที่สวยนะเป็น skin ที่สวยอยู่นะครับสำหรับ Mortos skin นี้นะ buff แดงยังไม่เกิดเพราะว่าโดนเวทไปแล้วยังไงล่ะให้ตายสิว่าไงเจ้าบิเลสแล้วอยากโดนพี่ไหมนี่ไงพี่ปั่นแล้วพี่ปั่นไงนี่ไงแล้วพี่ปั่น อะไรอะใบไปดิครับใบไปแล้วก็โดดเสียบไปเลยครับผมจังหวะนี้ครับเขาเรียกว่าจังหวะโดนใจครับผม ยังไง ยังไงต่อแบทแมนมาพี่ก็ปั่นเลยพี่ก็ปั่นเลยไงแล้วพี่ก็ปั่นนี่ไงพี่ก็แทงไงแล้วพี่ก็แทงแล้วกูก็ตายแน่นอนช็อตนี้วิ่งครับผมเฮือ โอ้โหมากันหมดเลยว่ะห้าตัว โอ้ไม่กอดเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยแพนด้าช้าไปตายหมดแล้วเนี่ย มันมาก่อนห้าตัวครับอันนี้แพนด้าต้องมาให้เร็วกว่านี้หน่อยนะครับมันมาเยอะเกินไป ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนเกมเนี้ยเงินผมเท่าไหร่เนี่ยเงินสามได้อยู่ไหวชิวเกมนี้ต้องลงล่างว่ะ ดูล่างให้เพื่อนเล่นได้นะ เล่นได้เนี่ยเล่นได้เนี่ยเล่นได้เนี่ย อืมเอาโอ้แล้วป่าเราตายรีบเล่นเลยรีบเล่นเลยรีบเอาเลย รีบเอาเลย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  ยังไงยังไงเดี๋ยวคัดให้ นี่ไงปั่นไปดิปั่นไปยังไงยังไงดี ยังไงดี ยังไง ยังไง มันเคลียร์คีปหมดแล้วโอ้ยได้ป้อมแค่ครึ่งหลอดเองสู อยู่นี่หรือเปล่าอยู่นี่หรือเปล่าแบทแมนอยู่นี่หรือเปล่าอยู่นี่หรือเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหแรงจัดได้ปะน่ะสวย โห โดนอย่าง
ศัตรูหายไปแล้ว
ไม่ได้กินครับน้องยังไม่ได้กินพี่หรอกคือแบบด่าพี่มันใหญ่ไงเออโดนด่าพี่บังไงเออโดนด่าบังแบบเอ้ยตัวละครมันอยู่นี่นะเอ้ยแต่จริงๆคือมันไม่ใช่นะครับผมเห็นปะ บนมี ระวัง ขวามีหนึ่ง วิเลสอยู่นี่ อะไรล่ะวิเลสและวิเฮ้ยป่าตายปะน่ะเรียบร้อยปะน่ะเรียบร้อยดีปะน่ะเรียบร้อยดีปะน่ะแล้วผมมาแล้วไงแล้วผมมา อืมอืม อืม โอ้โหสามตัวมาเพียบสามตัวมาเพียบไม่ไม่ได้ออกล้างเพื่อนเออยกสวยให้เตะล้ำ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 ให้เตะโอ้
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ลำบากนิดนึงครับตัวเรามันซีซีน้อยของเอกอะโลมเอกอะ วิเลสมันแบบแทงซีซีรัวๆอะไรไงเอ้า เทพเจ้ายอนผมไปซะแล้ว พี่กำลังไปน้อง อืม พี่ขอฆ่าเลยแล้วกันหยอกหยอกนี่ถ้าได้ฆ่านะฮาอยู่นะเมื่อกี้
ศัตรูเรียก
ซ้ายมีหนึ่ง
ออกมาแล้ว
อุ้ยเห็นเอกนะเนี่ยมันเห็นเอกมันเห็นเอก
ป้อมเลนกลางของเรา
แล้วจะไปไหนแล้วจะไปไหนฉีแพนด้าได้นะสวย แพนด้าได้สวย ใบไปช็อตนี้ ulti ไปมันจะผลักเข้ามันจะผลักเข้าโดดสวยอยู่ ผลักเข้าแล้วเปิดแหวนให้เปิดแหวนให้หาแบทแมนหาแบทแมนครับหาแบทแมน ในบนเราจะได้ไหมเนี่ย น่าจะไม่ได้นะแต่ถ้าเอกไปทันอาจจะได้อยู่ พี่ตีให้น้องไม่น่าทันว่ะเฮ้ยทัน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 
ฉันขอ buff
เออแล้วก็หมุนเลยไงแล้วก็ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนนะ ดอกละร้อยอะดอกละร้อยอะ
นะขอบคุณ
อุ้ยโอ้โห โอ้โห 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 ไอ้เหี้ย โอ้โห สี่ตัว นี่มึงปิดโลมมิ่งขนาดนี้เลยเหรอวะ เลยล่างมีคลิปล่างมีคลิปเพื่อน
ป้อมเรากำลังถูกโจมตี
อืม แตกแน่นอนดูทรงแล้ว แตกแน่นอนแตกแน่นอนแตกแน่นอนไม่ไม่ถึงป้อมมาแตกแน่นอนแล้วเพื่อนผมไม่มากันเลยเหรอเฮ้ยโอ้โหนี่คือเอกติ๊กขนาดนี้นี่เพื่อนไม่ไม่มาสักคนเลยเหรอมันอาจจะลำบากอยู่นะเกมนี้เอกว่าเพื่อนไม่ค่อยตามเอกเท่าไหร่วะเอกต้องตามเพื่อนวะ
คลิปเลนดัก
แต่ถ้าเอกตามเพื่อนไปป้อมมันแตกเรื่อยๆอะดิประเด็น เทพ
รวมตัว
โอ้ยมันอยู่บนมันอยู่บนมันอยู่บนยังไงก็ได้ยังไงก็ได้กลางอะ โอเคเอาดาวดาวเพื่อนดักดักดัก ย้อนย้อนย้อนดักดักดัก เอาย้อนแล้วไม่ใช่เพื่อนตีดัก โอ้ไอยอน จะดูแลยังไงวะเนี่ยอืม อืมใบ โอ้แล้วผมจะดูแลยังไงวะ พระเจ้าจอร์ดมันยอดมากเบบีเล่นได้นะบนอ่ะพี่มาแล้วน้องพี่ติดในตัดอู้ติดในตัดอู้ นี่ไงใบคีปอืมสุดยอดไปเลยติดในตัดแต่ใบคีปแบทแมนอยู่ไหนพี่หาแบทแมนให้น้อง พี่ดูแบทแมนให้ยอนไอยอนยากูดูให้อยู่นี่นี่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่พี่ปิดแล้วพี่ใบพี่ใบมันพูดไม่ออกมันพูดไม่ออกพี่แบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไอยอน แล้วมึง flicker เข้ามาทำไม มันก็ยังหาเรื่องตายนะไอยอนเนี่ย สวย อืม ใบไป โอ้โห ไหวอยู่ไหวอยู่ดูซ้ายให้พี่ดูซ้ายให้อยู่ดูซ้ายให้อยู่ฮะ น้องห่วงดูซ้ายให้อยู่ เดี๋ยวหาแบทแมนครับรอหาแบทแมนอย่างเดียว สวย อือเอาบนต่อได้ดิเงี้ยบนต่อได้ดิเวดอมเปล่าเวดอมไหมเวดอมไหมไม่เวเหรออ้าวเวดอมอีกก็หวานเจี๊ยบดิครับสวยได้ป้อมมาเนี่ยได้ป้อมอยู่เนี่ยได้ป้อมอยู่เนี่ย ใบให้ครับผมใบให้ เออไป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 
เยอะยังไม่เกิด
เฮ้ยไอยอนเดี๋ยวแบทแมนฆ่า ไอยอนไอยอนไม่ไอยอนไอเฮียเพื่อน โอ้โห ไม่ใช่ความผิดกูละหนึ่งแค่นั้นแหละกูบอกแค่นั้นแหละ เฮ้ยเชื่อไอแพนด้าแบกอยู่นะเกมเนี้ย เฮ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่บนมันอยู่บนมันอยู่บนโอเค ดูแล้วครับว่าตอนนี้มันอยู่บนนะครับ ได้อยู่ ขอแค่แบบยอนไม่ตายพออะไรเงี้ยผมแบบไหวชิวผมจะมีตายเกิดแล้วด้วยดูซ้ายให้ก่อนดูซ้ายให้ก่อนเลยอ่ะไอเฮียอยู่ขวา โอเค โอเคตายหมด โอเค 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 โอเคเลยเพื่อน โอเค เพดิครับรออะไรอ่ะ โอ้ยจบแล้ว แพ้เฉย โอ้แม่งเอ้ย แพ้ได้ไงวะ เปิดศักราชใหม่ ปี สองพันยี่สิบสาม ปีกระต่าย เกมแรกกูก็แพ้ไปแล้วครับน้องๆ เกินไปมากแม่ ปีใหม่แล้ว คนก็ยังเหมือนเดิมนะครับ มึงก็ยังแจกเหมือนเดิม สภาพ